สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว static ในคลาสกัน static เนี่ยก็เป็นค่าคงที่นะครับ เราสามารถนำเอา static เนี่ยมาใช้งานในคลาสได้เหมือนกัน สมมุติว่าเรามีคลาสอยู่1คลาสผมกำหนดให้มันมีชื่อว่า bike แบบนี้ ทีนี้เราจะสร้างตัวโมเดลของ bike ขึ้นมา โดยเราจะใช้ constructor นะครับเพื่อ รับค่าพารามิเตอร์โมเดลเข้ามา แล้วก็เราจะใช้ตัว this keyword แล้วก็ dot นะครับ จากนั้นตามด้วยตัว parameter model มีค่าเท่ากับ property model นะครับ property model แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ กำหนด object ขึ้นมา object ตัวแรกที่ต้องการ ชื่อว่า bike 1เป็นรถคันที่ 1 แล้วก็ให้มันมีค่าเท่ากับตัว class ก็ใช้ คำว่า new ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อคลาสลงไป จากนั้นเราก็ assign argument นะครับ ค่าโมเดลเข้าไปสมมติว่าโมเดลแรก นะครับ ชื่อว่า Honda ชื่อ Honda แบบนี้ จากนั้นนะครับกำหนดอีก 2 object bike ที่ 2 ชื่อว่า Yamaha bike ที่ 3 ชื่อว่า Suzuki โอเค เราได้ 3 Object แล้วก็ assign ค่าโมเดลนะครับลงไป ในคลาสเรียบร้อย จากนั้นลองให้มันแสดงออกทางคอนโซลดูเป็น console.log นะครับ แล้วก็เราจะ เอาตัว object สมมติ object ที่ 1 นะครับ assign แล้วก็ใส่สมมติค่าโมเดลลงไป แบบนี้ เซฟมามันก็จะได้นะครับ รุ่นที่1 bike ที่ 1 เนี่ยโมเดล Honda ลองดูตัวที่ 2 นะครับ เป็น bike ที่ 2 แล้วก็ bike ที่ 3เราก็จะได้ตามนี้เลย Honda Yamaha Suzuki ทีนี้นะครับผมก็จะใช้งานตัว static โดยเราบอกว่าเราจะให้นับจำนวนรถทั้งหมดที่มี เราก็ ใช้ static ขึ้นมานะครับกำหนดแล้วก็กำหนดชื่อค่าคงที่นี้สมมติว่า number of bike แล้วก็ assign ค่าให้มันมีค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 จากนั้นเมื่อเรา assign ค่าโมเดลนี้นะครับ เราก็จะนำเอาตัว number of bike เนี่ย มาบวก 1 ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วด้านหน้าของ number of bike แทนที่จะใช้ this keyword เราจะใช้ ชื่อคลาสของเราก็คือ bike แล้วก็ใช้ dot แบบนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะ ให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนะครับ เป็น ตัวนี้ bike dot number of bike ลองแสดงออกมาดูนะครับ มันก็จะได้เป็น 3 แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งาน static ก็คือการกำหนด assign ค่าคงที่ เราสามารถกำหนดได้ในคลาสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ นำมาใช้โดยเราจะใช้ตัวชื่อคลาสเนี่ย แล้วก็ตามด้วยชื่อ static ที่เรากำหนดขึ้นนะครับ